ในแขน
อยู่นี่
เฮ้ยยังทำใจไม่ได้เลยอะทุกคน
คน คนที่ทำใจไม่ได้เนี่ย ควรเป็นคนข้างหน้ามากกว่านะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Fai Chanikan นะคะ ค่ะ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเวลาเกือบเกือบหนึ่งปีนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่างานมันเยอะมาก เยอะจนแบบว่า พอทำงานเสร็จก็คือไม่อยากทำอะไรเลย อยากจะนอนอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าคือทั้งวันมันก็หมดกับการทำงานไปแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็กลับมาทำคลิปแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้เนี่ยมีภารกิจพิเศษนะคะ ก็คือการทำสีผมให้เพื่อนนะคะ แต่ว่าความพิเศษก็คือเราทำสีผมครั้งแรกนะคะ ต้องไปดูนะคะว่ามันเป็นสีอะไรนะคะ ก็ทุกคนก็ไปรอลุ้นนะคะ อาจจะเป็นสีแบบธรรมชาตินะคะ โอเค แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เพื่อนก็ไปสระผมอยู่นะคะ ยังลงสีไม่ได้ก็ต้องรอก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวทุกคนไปรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไร แล้วก็จะรอดหรือว่าจะพังนะคะ ก็ไปรอลุ้นกันนะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เพื่อนเราสระผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เข้ากล้องหน่อย อันนี้คือสีที่จะทำ
สีที่จะทำมัน
สีม่วง
สีม่วง
เป็นสีแบบธรรมชาตินะคะ
สีแบบธรรมชาติ
เห็นเข้ากับเล็บฉันนะ
เออเข้ากับเล็บเลย
โอเค เดี๋ยวเราก็ไปลองทำแบบมั่วๆกันนะคะ
อันนี้เราก็จะเริ่มตัดจากเสื้อ แต่ว่าความยากก็คือมันไม่ใช่ตูดแบบ มันไม่ใช่ตูดแบบตรงๆอ่ะมันคือแบบตูดเออ
มันเป็นตูดแบบรวมกัน
คิดว่าน่าจะต้องตัดตรงนี้ <coughs> เสียง
เล็กๆก่อนนะ
นี่ อุ๊ย อ้าว มันเป็นเงี้ย
มันจะใส่ได้ไหมอะไรงั้น
มันเป็นเงี้ย มันมีรูแค่เนี้ย แย่แล้ว
หรือว่ามันต้องตัดแบบ
ไงวะ นี่ไง นี่ไง
ได้แล้วปะ
ตรงนี้มันเป็นแขน แล้วหัวมัน
เดี๋ยวแล้วหัวจะออกทางไหนถ้ามีแต่แขน
เนี่ยเอาตรงนี้ก่อน
แค่เริ่มก็คือว่า เห็นรางไม่ค่อยดี เอาตัดไปเลยไหมตรงตูดอะ
ได้ตัดไปเลยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
มันแย่แล้ว โอเค เราผูกได้แหละมั้งเราน่าจะผูกได้ โอเค เดี๋ยวไปลองใส่ก่อน
ได้
นี่นะคะ DIY ทุกคนสามารถทำตามได้นะ
รับไม่ได้
ในแขน
อยู่นี่
นี่ อันนี้ทำรองพื้นนะคะ รองพื้นหมายถึง
ที่เอาไว้ทาหน้า
เอ่อ
นี่ เอาไว้ปรูพื้นเขี่ยขยะ เดียวปะอ่าลองพื้นปิกนิก ปิกนิก ปิกนิกถุงดำแค่เริ่มก็เป็นกำลังใจกดหนึ่งนะคะ
ต้องเอาเก้าอี้ไปตั้งทับหรือเปล่า
ไม่มึงก็ต้อง
อ๋อ
แล้วตอนทำมันจะปิวไหม
นั่นดิ เราควรเตรียม
กูต้องปิดพัดลม
เตรียมของก่อน
โอเคอันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะทำนะคะ
โอเค
ส่วนอันนี้เป็นคู่มือนะคะ
เราต้องใช้ไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวก่อนทำไง
เราต้อง
แล้วคือคนที่จะทำก็คือเป็นตากล้อง
ก็อยู่หลังกล้อง
เราสามารถพาเพื่อนไปซ่อมได้ที่ร้านนะคะ หากว่ามีกรณีฉุกเฉินนะคะ
อย่าให้มีเลยขอร้อง
โอเค ยังไม่ได้ผสมเลยกูใส่ถุงมือแล้วโอ้โหไปเริ่มเลย
มาทำอาหารโอ้สีม่วง
เทลงไปเลยนะเทเลยลงไหมวะอ้าวดีวะเฮ้ยลงถ้วยปะเนี่ย ลงลงอยู่รู้สึกว่าไม่เหม็นนะเนี่ยอืมเหม็นถุงที่สองนะคะ ยังไม่ทันได้ทำในถุงมือเลยแล้วอะไหนอะอีกอีกเฮ้ยลงวะลงลง
โอเค
ขออ่านคู่มือเป็นพิธีนะคะ จริงๆแล้วสัญชาตญาณการทำผมเราก็ค่อนข้างที่จะมีสูง
อ่านเถอะ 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 ขอร้อง
แบ่งผมเป็นช่อๆ มีกิฟไหมอะ
เราต้องใช้ เอาเป็นกิฟไม่ก็ยาง
มึงจะดึงออกไหมเนี่ย
โอเค
เฮ้ยตื่นเต้นนะขอทำใจก่อนนะคะทุกคน
เหมือนคนที่คนพูดคนเป็นคนนี้ ที่แบบว่าขอทำใจก่อน
โอเค เราจะเริ่มกันแล้วนะคะ
ได้เลยเสื้อ
มึงทำสองช่อเหรอช่อนี้กับช่อนี้เหรอ
ใช่แล้วฝั่ง
อ๋อเดี๋ยวกูแบ่งครึ่งอีกหน่อยมันก็ต้องรีบทำปะหรือว่ายังไงนะ
มันยังไงก็ได้เพราะยังไงต้องทิ้งไว้มึงรู้ว่าทิ้งไว้เท่าไหร่
ยี่สิบนาทีใครก็รู้
สามสิบอยากมาเขาบอกยิ่งทิ้งไว้เยอะยิ่งดีนะคะทุกคน
สามชั่วโมง
ไม่ต้องล้างมั้งอย่างนั้น
ไม่ได้นะคะทุกคนโปรดอ่านคู่มือนะคะ ไม่งั้นอาจจะบาดเจ็บทางศีรษะได้นะคะเอ๊ะ
ใช่นะคะบาดเจ็บทางศีรษะ ไม่ดีต่อผมนะคะ
โอเค มีผมมาหรือยังคะเนี่ย โอ้ ผมรื่นนะคะ
อุ๊ย
ยังไม่ได้ลง ใช้หวี ทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะทุกคนต้องใจเย็นๆ
คิดว่าตื่นเต้นไหมทุกคน
เฮ้ย ต้องแบ่งช่อเล็กกว่านี้ปะเดี๋ยวมันไม่เข้ากันอะ
แล้วแต่
ไม่แล้วไอ้ตรงดำๆอะมันต้องลงวะ
เกินมานิดนึงก็ได้
หรือเว้นไว้ก่อนแล้วก็ขยี้ขยี้
เออได้
นี่โอ้โหโคตรหลักการ
ดูทำพูด ดูแบบเป็นหลักการมาทุกคน
เริ่มนะคะ <laughs> ตักสีขึ้นมา โอเค เฮ้ยตื่นเต้นอะเฮ้ยยังทำใจไม่ได้เลยอะทุกคน
คน คนที่ทำใจไม่ได้เนี่ย ควรเป็นคนข้างหน้ามากกว่านะคะทุกคน
เฮ้ยแย่แล้ว มันพอดีเสื้อ โอเค มันพอดีเสื้อ โอเค
อย่าพูดแบบนั้นดิ ขอร้อง
เอ้าไอ้ยลงแล้ว ต้องรีบไหม
ไม่ต้อง ค่อยๆทำไป คัดไปถ่ายข้างหลังไหมกูถ่ายให้ คุณถ่ายยังไง ทุกคน
มึงมันไม่เห็นท่าเสมอกันเลย เฮ้ย ก็ผมมันเหลืองไง มันเหลืองกับม่วงอ่ะ มันก็เลยแบบไอ้นี่ชัด ไม่เป็นไรก็ทาไป ไม่เป็นไรหรอก มันต้องลงโบกมันหนาปะแต่กูกลัวมันไม่ พอช่อแตะ ก็โบกบางๆ
แต่มันต้องขยี้รวมกันปะ
ใช่แต่ว่าแบบแปะๆลงไป
ไม่เราทำแบบไฮไลท์ไงมันคิดง่ายไว้มันคือไฮไลท์
รู้จักคำว่าไฮไลท์ด้วย
ก็กูเป็นช่างสัญชาตญาณมันแรง
ประสบการณ์คือเยอะมาก
อืมคนแรก
ขอบคุณ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยโอเคปะหรือว่าไม่ต้องหนากว่านี้
ไม่คือสีมันไม่ มันสีมันไม่แรงอะ
จริงเหรอ
เฮ้ยหรือมันต้องคนก่อน
มันต้องคนก่อนไอ้เชี่ย
ไม่มันคนกับอะไรอะมันก็ไม่มีอะไรอะ
คนให้มันแบบโรโรโรไม่กูไม่รู้เหมือนกันเขาบอกให้คนก่อน
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ช่อเล็กนะคะทุกคนคนเรามันผิดพลาดกันได้นะคะเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ
โอเค โอเค
มึงมันน้อยอะ มันจะหมดแล้วหรือเปล่า
ไม่เป็นไร จริงเหรอ
มึงดูดิ มึงดูน้อยอะ
ไม่หรอก ไม่หรอก
นี่แค่ช่อเดียวเองนะ
ถ้าไม่พอก็คือต้องไปซื้อ
ไม่แล้วคือมันลงไปแล้วไงช่อหนึ่ง
ไม่เป็นไร หรือว่าเราจะลงแบบสองข้างก่อนโป๊ะโป๊ะเผื่อจะได้เป็นแบบไฮไลท์สีม่วงแบบที่มึงบอก ถ้ามันไม่พอ
ได้ไปศึกษามาก่อนแล้วใช่ไหมท่านช่างทำผมเนี่ย ศึกษาแล้ว ว่าให้ลงไปเลย เยี่ยม
เคยย้อมเองอะแล้วขยำไปเลยเว้ยกู
เนี่ยมันเป็นโฟมหรือเปล่า
เออใช่
กูต้องใช้มือช่วยแหละ
ใช่มันต้องใช้มือช่วย มึงใช้มือจกเหรอ
จก จกแล้วก็มาขยี้แล้วก็หวี เป็นสี มันออกแบบม่วงๆเหลืองๆอะ
ก็ต้น
เห็นไหมมันลงทั่วแล้วเว้ย
ต้นทุนเดิมของเรามันเป็นสีเหลืองอะทุกคน
คือครีมมันน้อยนะทุกคนเราต้องใช้อย่างประหยัดมากๆอะ
ใช่
เพราะผมมันยาว
ผมมันยาว ถึงผมมันน้อยแต่ผมมันยาว
แต่ว่ามีแค่สองอัน ขนาดทาแค่ครึ่งหัวก็คือลุ้นแล้วใจสั่นแล้วนะว่าพอหรือเปล่าช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงทำผมสีม่วง
เพราะว่าเราโปรโมทได้ไหมวะ
ได้หรือเปล่า
เพราะว่า เอ่อพี่ซุงสตาร์วินนะคะ นอกนาคทองนาคจะพูดนามสกุลเขาผิด
ขายหนึ่งเพราะว่าอยู่ด้อมซุงแฟม
ใช่ ใช่แล้วคือเขาว่ามีเหมือนแคมเปญแบบว่าอยากให้แฟนคลับอะแบบมาเล่นสนุกกันอะไรอย่างนี้แบบถ่ายรูปขนมที่เขาเป็นแบบพรีเซนเตอร์คู่กับอะไรก็ได้สีม่วงแล้วก็เลยจะจัดเต็มนิดนึงประมาณนั้นทุกคนเสียหน้าไม่ได้นะ
เสียเงินไม่ว่า
<laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าเป็นคนชอบสีม่วงอยู่แล้วไงก็เลย โอเค
เพราะว่าทำหน้าที่เด็กโฆษณาอย่างดีอะเนาะมีอะไรก็ขายไว้ก่อน
ทำ ใช่ ใช่ สมแล้วที่เราเรียนโฆษณามาทุกคนเฮ้ยทำไมสีมันเหมือนไม่สีม่วงเลยวะ
อะไรเหรอ ใช่ไหมเพราะมันเพราะว่ามันผสมกับสีเหลืองเว้ย
เออ ใช่หรือว่ามันออกมาจะดีใช่ไหมทุกคน
ขอโทษนะคะ ช่างอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อโทษทีค่ะ เราพูดเยอะไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวโดนไล่ออก
แล้วก็ไล่ไปครึ่งหัวด้วยนะคะไปหาร้านทำเองค่ะ
แต่ถุงมือก็สีม่วงนะ
อุ้ยโดนแขนอะ
ล้างออกไม่เป็นไร มั้ง
กูว่ามันออกเทาๆเว้ย
จริงเหรอหรือเราย้อมสีเทาวะ
อันนี้หมดเลยนี่เลยเหรอครึ่งนึงนี่
เยอะไปปะ เยอะไปปะมันเกือบหมดแล้วอะมึง
อีกสองที
มันเหลือเยอะปะของมันอะ
ไม่เยอะเท่าไหร่
ได้อยู่
มันพอแต่ว่ามันจะให้ทำให้เท่ากันอะได้หรือเปล่า
มึงก็ขยำขยำรวมกัน
ใช่แต่มันต้องไปขยำด้วย
อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่หลักการที่ถูกนะทุกคน แต่ว่าเป็นหลักการง่ายๆละกันสำหรับสปอนเซอร์สีผมนะคะ
พอสีแดงค่ะ หรือว่าจะมาเจ็ดสีมันมีเจ็ดแสงเลยก็ได้นะคะ
เข้าได้นะคะ เป็นยูนิคอร์นนะคะ ยอมให้ได้
เออ
ทุกคนแล้วเราก็ลืมนึกไปว่าผมเราสีเหลืองด้วย มันต้องแบบเป็นเทาก่อนใช่ไหม ไม่โอ้โหแล้วถ้าเกิดย้อมออกมาเป็นทำเทาทำไงวะเลยโอ้โหโคตรเหลืองเลยอ้าอย่าพูดอย่างนั้นดิเจ็บหมายถึงแบบว่าเจ็บด้านในนะไม่ได้เจ็บผม
เฮ้ย มันต้องรอสามสิบนาทีไง
ทำยังไงก็ได้สีมันทั่ว
มึงแล้วตรงด้านข้างนี่ไปยัง
อ้าว
<laughs> นิดเดียวก็เอา
คือมันเหลืองอะ
ขำอะ
เฮ้ย เริ่มมีแววนิดนึง
เฮ้ย ได้อยู่นะดูดูจากตรงนี้นะมาดูกระจกนะ
ปิดงานก่อน คือมันก็ไม่ได้ม่วงขนาดนั้นเว้ยไป
เฮ้ย แต่มันก็ม่วงนะมึงเฮ้ยในกระจกมันม่วงนะ
เนี่ยข้างในเห็นแล้วมันจะแบบเทาๆม่วงๆเหลืองๆ
อ๋อแบบเออ อ่า
เนี่ยมันมีความเทาเห็นปะ
อุ้ยจริงด้วย
จากเส้นผมข้างใน แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าทิ้งเอาไว้อะ
เชี่ย
มันจะมีปฏิกิริยา
เราอาจจะใช้น้อยไปจริงๆด้วยอะ
แต่ไม่รู้ว่าทิ้งไว้เอ้ยเราไปร้านนั้นได้ปะสีม่วงอะเรายอมทับเข้าไป
ได้ ถ้าสมมติว่าเดี๋ยว
มันสามารถยอมทับอันนี้ได้อีกเหรอ
ได้ก็ถ้ามันเฟลก็ต้องไปซื้อมาย้อมแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะเป็นแบบอะได้แหละมั้ง
แต่ว่าอาจจะต้องซัก เอ้ยซักอะไรวะ สระก่อนปะถ้าทำผิดอย่าว่ากันนะทุกคน อันนี้คือครั้งแรกจริง ๆ
ใช่ มันคือการลองและเรียนรู้
แต่เพื่อนก็เต็มใจนะคะ ที่จะเสี่ยงขยี้ให้มันดูไล่กันหน่อย ได้เวลา รอลุ้น อันนี้ก็คือย้อมเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วก็ม้วนๆไว้นิดหน่อย แล้วก็
แต่เราต้องรอ
ประมาณสามสิบนาทีนะคะ
ใช่
ต้องมารอลุ้นกันว่ามันจะเป็นม่วงดั่งใจหรือเปล่านะคะ นี่ โอเคก็ไปรอรุ้นกันนะคะ รอรุ้นเลยนะ โอเค ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะย้อมใหม่เป็นรอบที่สองนะคะ เพราะว่า
สีมันไม่ค่อยติดนะทุกคน มันแบบออกเป็นสีแบบชานมอะ
โอเค เราไปดูเหตุการณ์ต่อไปนี้กันค่ะ สีไม่ติด
สีไม่ติดเลย ติดนิดนึง
ก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่กำลังเลือกอยู่นะคะ
เรากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาเบอร์ไหน ส่งคอมเมนต์มาบอกกันทุกคน
ทันไหม โอเค เดี๋ยวเราไปย้อมต่อกัน แล้วก็มาดูกันใหม่อีกรอบนะคะ
มันไม่อยู่ที่เดียวให้มึงเลยอะ
เอาให้หมดได้ไหมว่าอันนี้ไม่น่าเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอมึงแต่มันบีบมือเดียว
ก็เป็นแบบนั้นนะคะ ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าเราไปเลือกซื้อสีกันมาใหม่ ซึ่งเราก็ผสมไปแล้ว
ทำไมคลิปมันเล็กไปอะ แต่ว่าได้อยู่ ให้มันรวมช่อกัน
เอามาไว้ข้างหน้าก่อนมาล่ะมึงเบาๆดิ <laughs> เขาทำรุนแรงกับหนูอะค่ะ ขอให้พาลงโทษมึงอย่างหนัก
รอบนี้แบบจัดจุก
รอบนี้คือซื้อมาสามกล่องนะทุกคน แล้วตอนนี้แกะแค่สองเพราะว่าถ้ามันไม่พอค่อยแกะอีกหนึ่งนะคะ
ๆ ม่วงแล้ว หลอก
เมื่อตอนบ่ายก็พูดอย่างเงี้ย
เราจะไปทีละช่อเล็กๆนะทุกคน เมื่อเช้ามันอาจจะ
ใช่ จริงๆสีนี้ก็ควรนะแบบมันเหมือนชานมเลยอะที่มึงบอกอะ
เฮ้ยรอบนี้ครีมหยดยัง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 
แสดงว่าเยอะ
ผมมึงเริ่มพันกันนะมึงได้หวีหมดก่อนปะไหนบอกกูดิ
ไม่ได้หวีอุ้ยลืมหวีก่อนอะ
เป็นก้อนเลย
ทุกคนจะต้องหวีผมก่อนย้อมผมนะคะ ขึ้นคำเตือน
โอ้ยดีดใส่เสื้อ
เฮ้ยระวังนะ ออกยากนะ
โอ้โห แต่ว่ายี่ห้อนี้มันดีเนาะ
ใช่ ยี่ห้อนี้ดีนะทุกคนมันถูก แล้วก็สีติดอยู่เพราะว่าเคยใช้ บางแบบบางร้านทำผมเขาก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละทุกคน บางร้านนะ บางร้าน
มึงมันม่วงแล้ว
เฮ้ยมึงก็รีบย้อมต่อดิ โชว์ผมหน่อย ผมกู
นึกว่าผมช่าง
เย้
เริ่มม่วงแล้วทุกคน
เฮ้ยมันดูมีแววอะตอนนั้นอีกอะ
ดูมีความหวังนะเมื่อเช้าดูแบบ
ใช
เฮ้ยมึง่เทา น้ำตาล มีทุกสียกเว้นสีม่วง
ใช่ แต่ว่าอันนี้มึงย้อมเร็วนะ
กูแบบ professional กูควักเอาควักเอา เอ้ยเมื่อเช้ามึงแนะนำตัวยัง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราชื่อเบล เป็นตากล้องให้ฝ้ายบางคลิปนะคะ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งอาจจะแวบๆออกมาก็คือคลิปที่พา
ทัวร์มอคลิปล่าสุดเลยทุกคน
ทัวร์มอ ใช่อันล่าสุด
เกือบปีแล้ว
ก็คือถ่ายปุ๊บ
มอปิดปั๊บ
มอปิดปั๊บ แล้วนี่ก็มาถ่ายนะคะ
แล้วก็มอกำลังจะปิดปั๊บ
แล้วมอกำลังจะ โอ๊ย รู้สึกถึงคอที่มันเย็นอีกแล้ว
ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายคือการเก็บ
เก็บงาน มึงมันเลยเยอะปะ
เมื่อกี้ดีดไปเป็นก้อนเลย
ทุกคนดูฝ้ายสิ
เอาคน
ทุกคนนี่คือคอเราที่เราเช็ดเมื่อกี้
เนี่ยเหลือเยอะมาก แต่ก็กูว่าใช้เกินมาเกินหลอดแล้วล่ะ
เออ ใช่ อาจจะหลอดครึ่งอะขันหนาด
กูเกาให้มา
เฮ้ยเกรงใจ
เฮ้ย
น่ากลัว
เฮ้ยผมเส้นนี้เหลืองเส้นนี้เหลืองกูว่าดึงออกไปง่าย
เส้นเดียวก็เอา
ง่ายที่สุด หน้าม้ามึงมีสีทองไหม
ไม่มีแล้ว อย่านะ
นี่คือสองหลอด
มันก็เหลือเยอะอยู่เนี่ยเสียดายจัง
ใช่
จะไม่ไหว
นี่มันดูมีความเปลี่ยนแปลงกว่าเมื่อเช้า เมื่อเช้าคือย้อมไปแต่ว่าตรงเส้นผมอะ่ะ มันยังมีความอมเหลืองอยู่แต่ตอนนี้มันคืออมม่วงม่วงม่วงดำดำมันก็เริ่มเข้มแล้ว
ใช่
ตัวเส้นผมก็คือเปลี่ยน แต่ว่าทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันกลืนกับถุงถุงดำแต่ว่าเดี๋ยวเราก็มาดูตอนใช่เดี๋ยวมาดูตอนล้างกันอีกทีนึงทุกคนอันนี้คือสภาพที่สีกระเด็นใส่
รอล้าง
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเยอะขนาดนี้ วันนี้ก็ตัดมาอีกหนึ่งวันแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนมันมืดเกินไป มันมองไม่เห็นสีผมนะคะ นี่ไหนมาโชว์สีผมสิ
ต้องหันหาแดดไหมอ่ะ
ต้องนี่ไง
อุ้ยนี่ไง
คือมันจะเป็นแบบม่วงเข้มๆนะคะ
ใช่ ม่วงประประกายแบบประกายม่วงดำประกายม่วง
ดำดำประกายม่วง นี่ ก็ถือว่าสำเร็จใช่ไหม
ใช่ถึงประสบความสำเร็จ
ใช่
เฮ้ยในกล้องม่วงนะ
นี่ไง ก็คือม่วงม่วงทั้งตัว
เออก็คือม่วงวันนี้ม่วงทั้งตัวค่ะ
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องจบแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด
Subscribe
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย.